สวัสดีค่ะทุกคน น้องพาไปดูการเลี้ยงกุ้งที่มณฑลซานตงนะคะ เมืองจีหนานค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟาร์มกุ้งแบบยาวๆ ที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะดู นักหนานะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ตอนแรกก็งงนึกว่าบ่อเลี้ยงกุ้งใหญ่ๆนะคะ ปรากฏว่าเขาเป็น บ่อที่เอาไว้เก็บน้ำนะคะ ผสมน้ำ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็มีน้ำบาดาล น้ำทะเล แล้วก็น้ำปกตินะคะ น้ำจืดปกติเอามาผสมและควบคุมความ
นี่นะคะเขาเลี้ยงกุ้ง
อุณหภูมิเอาไว้ในโรงนี้นะคะ ก่อนที่จะส่งต่อไป กับกุ้งต่างๆนะคะ เราเข้าไปดูใน บ่อกุ้งกันนะคะ ก็ภายในนะคะก็เป็นบ่อขนาด 9 เมตรคูณ 30 เมตรค่ะ พื้นก็เป็นดินนะคะ ก็ปูขอบ ปู PE เฉพาะ slope นะคะ สายพันธุ์เนี่ยเขาใช้สายพันธุ์โตเร็วค่ะ ของไฮต้านะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์ที่เขาใช้กันเอง ซึ่งเมืองจีหนานเนี่ยนะคะ ก็ผลิตกุ้งได้ 50% ของผลผลิตกุ้งจีนนะคะ โอ้ดูสิคะ กุ้งก็โตดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ติดลบ 3 องศานะคะ 3 องศาเลี้ยงกุ้งได้โต ตอนนี้อยู่ที่หน้า 4 นะคะ นี่ก็คือด้านภายนอกนะคะ น้องพาเดินไปชม ภายนอกก็เป็นโรงคลุมอย่างนี้นะคะ เขาก็จะใช้ ผ้าใสๆคลุม มีบ่อเยอะมากค่ะ ถ้านับดูน่าจะ
มือจะแข็ง
เป็นร้อยๆบ่อ เป็นร้อยๆบ่อในหนึ่งพื้นที่ของเจ้าของเดียวกันนะคะ
อันนี้เป็นท่อ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นคลองส่งน้ำของเขาที่ระบายน้ำออกนะคะ เห็นแวบๆนั้นนายกชลีค่ะ พามาดูกันนะคะ ก็เป็นคลองส่งน้ำแบบนี้
เยอะมากนะคะ
อีกด้านหนึ่งนะคะ เขาก็จะเป็นบ่อที่เหมือนเป็นบ่อพักน้ำนะคะ ข้อดีของบ่อพักน้ำเขาน้องจะสังเกตเห็นเขาใช้ ออกซิเจนตีน้ำอยู่ตลอดนะคะ อันนี้เป็น ตอนที่น้องเข้ามา ในฟาร์มแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นโรงแบบนี้เยอะมาก อันนี้คือไม่คลุมนะคะ คือบ่อนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ก็น่าจะแถวหนึ่งก็น่าจะประมาณ 20 บ่อนะคะ 1 แถว แล้วก็มีหลายแถวมากนะคะ อันนี้แต่ถ้ามีโรงคลุมฟ้าๆนี่ก็คือมีกุ้งอยู่นะคะ ก็คุมอุณหภูมิ ภายในนะคะเป็นความเค็มเขาเก็บไว้อยู่ที่ 17 องศา เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัย อุณหภูมิอยู่ประมาณ 28 องศานะคะ ส่วน ความเค็มน้ำอยู่ที่ 17 ppt ค่ะ ผลผลิตเขาบอกว่า 1 บ่อของเขา 9 คูณ 30 นะคะ ได้ผลผลิตก็ประมาณ 1 ตันนะคะ เป้าหมาย 1 ตันค่ะ แต่จะได้หรือเปล่านั้นเราไม่รู้จริงๆนะคะ บ่อที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยน้องเข้าไปดูมาแล้วนะคะ บางบ่อเนี่ยเลี้ยงกุ้งญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นกุ้งคุโรมานะคะ ซึ่งกุ้งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะปล่อยแบบบางๆค่ะ กุ้งญี่ปุ่นขายแพงมาก ครึ่งหยวนเนี่ยน้องไปดูมัน 165 หยวนละ เอ้ย ครึ่งกิโล 165 หยวนละ แพงกว่ากุ้งขาวลิบเลยค่ะ ส่วนอีกด้านในที่ภาพเริ่มต้นที่น้องพาไปดู อันนั้นเลี้ยงกุ้งขาวเวนาไมค่ะ สายพันธุ์ไฮต้านะคะ เมื่อกี้ที่บอกนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูก่อน อันนี้ก็เหมือนเป็นโรงเก็บอาหาร เก็บอุปกรณ์ปัจจัยอะไรต่างๆนะคะ
เยอะ
ก็อันนี้เป็นบ่อพักน้ำ
แต่ละ
บ่อเก็บน้ำ
ก็เลี้ยงได้
อันนี้คือโรงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้บ่อพักน้ำนะคะ บ่อพักน้ำด้านนอกก็ ดูแล้วก็ บ่อพักน้ำไม่ได้มีเยอะมากนะคะ จากที่น้องดูนะ แต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงนี้ค่ะ บ่อพักน้ำก็คือไอ้โรงคลุมใหญ่ๆ
อันนี้คลุมไว้อาจจะ
สีดำๆที่น้องให้ดูทีแรก ว่าเขาใช้ระบบ น้ำ3ส่วนด้วยกันก็คือน้ำ
นี่เป็นถังน่าจะถังบำบัดนะ
อันนี้ก็เป็นท่
อันนี้น่าจะมีกุ้ง
อถังน้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูใหญ่มีหลายถังเหมือนกันนะคะ
อันนี้น่าจะถัง
ก็โรง ใหญ่ๆดำๆข้างหลังเนี่ย ตอนแรกน้องก็เข้าใจว่าเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะ เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆค่ะ
กุ้ง มีกุ้งอยู่
อลังการมากเหมือนประมาณ
นี่ลบ
คือเยอะอะ มันใหญ่อะ
ลบบาดาล
ลงแบบใหม่นะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ผสม
ลงบาดาล
นี่ลงแบบใหม่นะ
น้ำเก็บรวมกันนะคะ มีน้ำผสมก็
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม
คือน้ำบาดาล น้ำทะเล แล้วก็น้ำจืดนะคะเอามารวมกัน
โอ้โรงนี้ใหญ่
เพื่อที่จะให้น้ำอยู่ในระดับความเค็มที่
โอ้
17 ppt นะคะ แล้วก็ คุมโรงเอาไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิน้ำ เวลาจะใช้ก็
ใหม่นะน่าจะเป็นโรงออกแบบใหม่
ไหลไปตามท่อนะคะ เห็นเขาบอกประมาณนั้น
อุ้ย บ่อมันใหญ่มาก
ส่วนตรงนี้ก็อาคารสำนักงานเขาค่ะ ค่ะ มาดูกุ้งอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะ เป็นหลังคานะคะ หลังคา อันนี้ที่น้อง บ่ออันเนี้ยก็จะสังเกตนะคะ น้ำเขาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตะกอนตะกันโปรตีนมันขึ้นมาเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาก็อาจจะตักไป จะสังเกตว่ามีท่อ น้ำเนี่ยหยดอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ข้อดีของเขาคือน้ำเขาเนี่ย ข้อดีของน้ำเขานะคะก็คือน้ำเขาเนี่ยสีสวยนะคะ พี่ๆเขาบอกว่าสีสวยเพราะว่าไม่มีตะกอนแขวนลอยอยู่เลยนะคะ สังเกตน้ำเนี่ยดูโปร่งนะคะ ดูจากลมที่ขึ้นมานะคะ ลมเนี่ยจะมีลักษณะ พิเศษเลย ดูเห็นได้ชัดว่าน้ำโปร่งมากนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำหนืดนะคะ ลมก็จะออกมาเป็นเมือกๆนะคะ ค่าสารอินทรีย์เนี่ยจะน้อยมากเลยนะคะ ในบ่อแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ก็ค่าโปรตีนของเสียเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ
为吃的增氧的，
ก็มาดูเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะคะ
哎，对，增加吃的氧气的。
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ น้องเอาตัวแปลภาษานะคะส่องเนี่ยเขาก็เขียนว่าเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนนะคะ
อะไรนะคะ อ๋อเพิ่มออกซิเจนอ๋อ
ถ้าจะว่าเป็นออกซิเจนผงมันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
เป็นเพิ่มออกซิเจน
เพราะมันดูเหมือนเป็นเกล็ดๆนะคะ
ออกซิเจนผง
ถ้าเป็นออกซิเจนผงบ้านเรามันก็จะละเอียดหน่อยนะคะแต่นี่มันเป็นเกล็ดนะคะ
แล้วอันนี้คืออะไร
ส่วนตัวนี้เป็นสารฆ่าเชื้อค่ะ ซึ่งเขาก็สั่งเยอะอยู่นะคะ เป็นตัวที่ฆ่าเชื้อ น้องถามว่าเอาไว้ใช้ยังไง
这是消毒的，
เขาบอกว่าก่อนปล่อย
消毒氧化的，
กุ้งเนี่ยเขาก็จะ
叫过氧硫酸氢钾。
ใช้สารตัวนี้ทำการฆ่าเชื้อ
哎，
ที่พื้นบ่อฆ่าเชื้อในน้ำฆ่าเชื้อ
改善吃力的，改良吃力的，
ก่อนที่จะปล่อยกุ้งลงไปนะคะส่วนตัวนี้ก็เป็นถังที่ใช้คลุกผสมอาหาร
促进它的消化啊。
เขาก็จะคลุก
อ่าฮะ
EM คลุกจุลินทรีย์
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงไปนะคะ ก็นี่เม็ดอาหารนะคะเป็นแบรนด์ของเขาเอง
อ่า ถามเขาเลยว่าเขาให้พี่ดูเนี่ยคืออะไร
ก็ผสมคลุกเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมให้แล้วค่ะ ตัวนี้ เห็นบอกด้วยนะคะว่าใส่พวกแร่ธาตุอะไรอะลงไปในอาหารให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาไปให้กุ้งนะคะ ก็เหมือนบ้านเราเลยนะคะ เพราะว่าน้ำความเค็มที่นี่นะคะ ความเค็มอยู่ที่ 17 ppt นะคะ คนนี้ก็เก่งมากนะคะ เป็นคนที่ ดูแลของบริษัทอาร์ทิเมียนะคะ แต่มาให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงกุ้ง เขาบอกกับน้องหลายครั้งนะคะว่าถ้าคำถามใดที่เขาไม่สามารถตอบได้ เขาจะให้ผู้เชี่ยวชาญของเขา ไปค้นไปตอบมาให้ แล้วก็เอามาแจ้งเราอีกทีนะคะ อันนี้นะคะ น้องไปดูยังไม่เห็นมี ยาหรือสารเคมี อะไรที่นอกเหนือไปจากพวกนี้นะคะ เข้าไปนี่เข้าไปแบบฉุกละหุกนะคะ ไม่ได้มีการเตรียมการหรือโทรแจ้งก่อนล่วงหน้าอะไรไว้ก่อนนะคะ คือน้องแค่บอกว่าน้องอยากดูเขาก็พาเข้าไปเลยนะคะ ที่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีถังๆแบบนี้สีขาวๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็นายกชลีก็ยังจะเวียนเข้าไปดูในบ่อกุ้งในถังอาหารอีก ถังใหญ่ๆอันนี้เป็นตัวที่เขาทำจุลินทรีย์นะคะ มุมด้านใน เขาทำจุลินทรีย์เพาะทำจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วก็ใช้คลุกอาหารนะคะ ใช้ผสมอาหาร เหมือนกับประมาณเป็นสูตรน้ำหมัก EM อะไรของเขาอะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็เอามาคลุกอาหาร ก่อนที่จะเอามาให้นะคะ แล้วก็ยังวนเวียนกันอยู่ตรงนี้ พยายามที่จะแปลภาษาอยู่ว่าเขาใช้อะไรกันนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนประมาณคลอรีนน้ำนะคะ ก็เอาไว้ใช้ในการฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนะคะ เป็นปูนที่กองขึ้นมานะคะ ซึ่งน้องก็ถามเขาว่าเป็นปูนอะไร เขาก็จะบอกว่าประมาณว่าเป็นปูนซีโอไลท์หรืออะไรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในบ่อที่เนี่ยข้างๆเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีปูนกองๆไว้ อ่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์รถเขานะคะ ค่ะ เราก็เดินแอบเข้าไปดูอีกรอบนึงนะคะ นายกชลีก็ เดินไปสำรวจยังงงอยู่นะคะ ว่าเอาอะไรคลุกกับอาหาร อ่ะ นี่เอา EM มาให้ดูนะคะ EM ที่บอกว่าที่เขาใช้ก็เป็นแบรนด์ของจีนนะคะ เขาบอกว่าใช้ตัวนี้คลุกผสมอาหารด้วยนะคะ EM แล้วก็หรือว่าใส่ในน้ำนี่แหละ จำไม่ได้ค่ะ ขออภัยแปลกันไม่ถูก นะคะ เสียดายเราไม่ได้มีล่ามไปใช้มือถือเป็นตัวช่วยแปลนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่น้องชอบนะคะ ก็คือคันบ่อเป็นผ้า PE แบบที่ไม่เคยเห็น แบบบ้านเราเลยนะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนมันเป็นแบบปูน PE ที่มันเป็นปูน พอเวลาฝนตกมามันก็จะแข็งเป็นปูนนะคะ อ่ะ สรุปเราก็มาดูกันนะคะ น้ำก็โปร่งมากจริงๆ แม้ว่าจะมีตะกอนที่เห็นฝ้าๆไม่ใช่กล้องน้องไม่ดีนะคะ แต่เป็นเพราะว่าข้างนอกมันติด-3ค่ะ ข้างในเนี่ยเขาคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 28 นะคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยมันเหมือนจะเป็นควันๆ แต่น้องก็ยังไม่เห็นตัวคุมอุณหภูมิเขานะคะ ว่าอยู่ตรงไหน มันมาตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่ตรงหัวบ่อทุกบ่อนะคะ เขาก็จะมีน้ำหยด ค่อยๆหยดติ้งติ้งติ้ง ไม่ได้ไหลแรงๆนะคะ เนี่ยเห็นท่อไหมคะ เป็นน้ำอย่างเงี้ย ค่อยๆปล่อยน้ำลงไปทีละน้อยทีละน้อยค่ะ เราไปกัน3คนนะคะ ได้ยินเสียงน้องก็คงจะรู้แล้วว่าน้องกลับมาเนี่ย น้องไม่สบายนะคะ น้องป่วย ติด-7 องศาใครจะรอด ขอบคุณที่ติดตามนะคะ จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยค่ะ